อุซุยเทนเงนเสาหลักเสียงสุดแข็งแกร่งครับมีความสามารถรอบด้านครับพอนอกจากจะเป็นนักดาบเนี่ยเขายังเคยเป็นนินจามาก่อนอีกด้วยครับและถ้าพูดถึงเรื่องพละกำลังความแข็งแกร่งครับเรื่องของการงัดข้อนั้นเป็นรองแค่เกียวเบเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับพละกำลังคือดีมากนะ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับเราอยู่กับการ์ตูนเรื่องดาบพิฆาตอสูรครับเราจะทำการเล่าถึงประวัติเสาหลักเสียงอย่างอุซุยเทนเงนครับเล่าทั้งประวัติความสามารถความเก่งกาจรวมถึงการเรียงไทม์ไลน์ของอุซุยเทนเงนไปในคลิปนี้เลยครับสำหรับอุซุยเทนเงนครับในการ์ตูนซีซั่นแรกครับมาจนถึงในเดอะมูฟวี่ภาครถไฟแห่งนิรันดร์นั้นอุซุยเนี่ยแทบไม่ได้มีบทบาทอะไรเลยนะครับคือบทบาทน้อยมากครับแต่ว่าเขาจะได้เป็นตัวเอกและเป็นเสาหลักที่มีบทบาทมากๆในการต่อสู้กับอสูรข้างขึ้นในภาคย่านเริงรมย์ครับซึ่งถ้าเป็นอนิเมะเนี่ยก็จะเป็นซีซั่น2ครับโดยซีซั่น2อนิเมะนะก็น่าจะมาช่วงปลายปีนี้นะครับข้อมูลเบื้องต้นของอุซุยเทนเงนครับเขาเป็นนักดาบที่มีความสามารถหลากหลายครับเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นแค่นักดาบของกลุ่มพิฆาตอสูรครับในอดีตก่อนหน้านี้ครับเขาเคยเป็นนินจามาก่อนด้วยนั่นเองครับเขาจะเป็นคนที่ยึดติดกับความโดดเด่นอย่างมากครับถึงขนาดที่ว่าขนานนามตัวเองว่าเป็นเทพแห่งงานลื่นเริงเลยนะครับคนบ้าบออะไรตั้งฉายาให้ตัวเองก็ได้นะ เป็นชายรูปงามและเสน่ห์แรงอย่างมากครับเพราะว่าเขาเนี่ยมีภรรยาด้วยกันถึง3คนครับโดยภรรยา3คนของเขาครับก็จะช่วยเขาในการปฏิบัติภารกิจหน้าที่ในกลุ่มพิฆาตอสูรไปในตัวด้วยครับอาวุธดาบอาวุธคู่กายของเขาเนี่ยก็จะมีความแปลกประหลาดพอสมควรนะครับจะเป็นดาบขนาดใหญ่ครับและจะเป็นดาบแบบ2มือด้วยครับดาบขนาดใหญ่อันนี้ครับมีพลังฟาดฟันที่ก่อให้เกิดแรงระเบิดด้วยครับกล่าวกันว่าไม่เคยมีใครรอดจากการโจมตีของอุซุยครับทำให้ไม่มีใครรู้นะครับว่าโครงสร้างของดาบนี้เป็นยังไงครับอาจจะเป็นเพราะว่าอุซุยนั้นเป็นเสาหลักเสียงครับทำให้เขามีความสามารถด้านการฟังเสียงที่ดีกว่าคนอื่นเป็นพิเศษครับมีโสตประสาทที่เฉียบคมครับต่อให้เสียงเบาแค่ไหนเขาก็สามารถที่จะฟังและรับรู้ได้ครับในขณะการต่อสู้ครับเขาสามารถรับรู้ถึงภูมิประเทศครับสามารถวิเคราะห์การต่อสู้ได้จากการฟังเสียงนี่แหละครับในเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะครับเขามีสัตว์เลี้ยงไว้ใช้งานด้วยครับก็จะเป็นหนูล่ำสัตว์นินจาครับโอ้เป็นหนูแบบตัวล่ำบึกนะผมตัวเล็กนิดเดียวครับแต่ว่าขนเคลื่อนย้ายอาวุธได้นะ หนูอะไรวะเนี่ยนะคือหนูพวกนี้เนี่ยจะได้รับการฝึกพิเศษจากเสาหลักเสียงครับในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ครับหนูพวกนี้เนี่ยจะใช้กล้ามเนื้ออันแข็งแกร่งของพวกเขาครับในการขนย้ายดาบเคลื่อนย้ายดาบให้กับเหล่าสมาชิกของกลุ่มครับก็เป็นหนูที่มีสติปัญญาดีอะไรพอสมควรครับสามารถที่จะรับฟังสื่อสารอะไรกับคนได้ครับและด้วยนะครับว่าสัตว์คู่ใจอีกอย่างหนึ่งของกลุ่มพิฆาตอสูรครับก็คืออีกาครับโดยอีกาของอุซุยเนี่ยจะแต่งตัวได้อลังการเวอร์วังมากๆครับเรียกว่าเป็นเจ้าแห่งแฟชั่นไม่ได้แพ้เจ้าของมาเลยนะ ในโลกของอีกาครับถือได้ว่าอีกาตัวนี้เนี่ยเป็นเจ้าแห่งแฟชั่นด้วยเหมือนกันนะครับเพื่อนๆอาจจะสงสัยครับว่าเขาที่เติบโตมาในวิถีของนินจาครับที่โดยปกติแล้วเนี่ยนินจาต้องไปไหนมาไหนเคลื่อนที่เคลื่อนไหวไร้ร่องรอยครับห้ามทำตัวเป็นจุดเด่นครับนินจาต้องอยู่แต่เพียงในเงามืดเท่านั้นนะครับแต่ทำไมอุซุยชอบทำอะไรที่มันดูโดดเด่นเตะตาสะดุดตาอะไรสักขนาดนั้นนะคือเนื่องด้วยชีวิตพื้นฐานเดิมๆของเขาก็คือมันอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆอยู่ภายใต้เงาในฐานะนินจามาเนิ่นนานแล้วครับพอหลังจากที่เขาไม่ได้เป็นนินจาครับเรียกว่าเขาก็ระเบิดความไม่พอใจออกมาครับทำให้เขาเนี่ยเป็นคนที่ชอบความโดดเด่นขึ้นมาแทนครับเวลาที่เขาทำอะไรนะครับก็มักจะชอบทำอะไรที่มันดูโดดเด่นดูเว่อร์อะไรประมาณนั้นนะและอย่างการคัดเลือกหนูล่ำสัตว์นินจามาใช้งานนะครับเขาก็จะเลือกไอ้หนูที่มันดูแล้วมีความหลงตัวเองนะครับหนูที่มันหลงไหลในกล้ามเนื้อตัวเองนะก็จะถูกอุซุยครับเอามาฝึกสอนอะไรประมาณนั้นครับประเด็นคือ <laughs> ไปหาหนูจากไหนที่มันมีกล้ามเยอะขนาดนี้ มันเป็นคนประเภทไหนวะเนี่ยไออูซุยนี่นะข้อมูลส่วนตัวของเขาครับเขาเกิดวันที่31ตุลาคมครับอายุของเขาครับ23ปีครับยังหนุ่มยังแน่นครับสูง198เซนติเมตรครับหนัก95กิโลกรัมครับถือว่าหนักนะเกือบ100โลครับแต่ต้องบอกครับว่าน้ำหนักแบบนี้ครับคือกล้ามเนื้อล้วนๆครับไร้ซึ่งไขมันครับตัวอุซุยแม่งหนาบึกนะครับงานอดิเรกของเขาคือชอบที่จะตระเวนแช่ออนเซ็นกับภรรยาของเขาครับตามหาน้ำพุร้อนที่คนทั่วไปไม่รู้จักครับของกินที่ชอบก็คือซาชิมิปลาปักเป้าครับสไตล์การแต่งตัวของเขาก็จะโดดเด่นกว่าคนอื่นมากๆครับอย่างที่บอกครับว่าเป็นพวกแบบชอบความโดดเด่นนะครับเขาใส่เครื่องแบบของกลุ่มพิฆาตอสูรเหมือนกันครับชุดสีดำครับเพียงแต่ว่าดีไซน์ของอุซุยเนี่ยมันจะเป็นเสื้อแขนกุดนะครับก็เลยจะดูแบบเท่ๆเฟี้ยวๆหน่อยนะโชว์กล้ามแขนใหญ่ๆนะครับถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเสาหลักแต่เขาก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองนั้นมีพรสวรรค์แต่อย่างใดครับแน่นอนครับว่าในฐานะชีวิตนินจาครับผ่านการเฉียดตายผ่านความทรหดมามากมายครับเขาคิดว่าถ้าเปรียบเทียบกับเสาหลักคนอื่นๆครับยังมีอีกหลายคนนะครับที่ดูดีกว่าเขาดูมีพรสวรรค์กว่าเขาแข็งแกร่งกว่าเขานะครับถ้าพูดถึงเรื่องพละกำลังครับมีการเปิดเผยครับถ้าเรื่องของการงัดข้อครับอุซุยนั้นงัดข้อได้เป็นลำดับที่2ในเหล่าบรรดาเสาหลักครับก็เป็นรองแค่เกียวเมเท่านั้นครับเรื่องพละกำลังกล้ามเนื้อนี่ต้องบอกว่าสุดยอดนะเรื่องราวประวัติของอุซุยครับเดิมทีเขาเกิดขึ้นมาในครอบครัวของนินจาครับครอบครัวของเขามีลูกด้วยกันทั้งหมด9คนนะผมครอบครัวใหญ่โตมากนะและพอเขาอายุได้15ปีพี่น้องของเขาก็ตายไปแล้วถึง7คนครับพ่อของเขากำลังรู้สึกใจร้อนร้อนรนแล้วก็เครียดพอสมควรครับเพราะว่าตระกูลกำลังตกต่ำครับก็เลยได้ทำการเคี่ยวเข็นสอนอุซุยอย่างหนักครับในเหล่าบรรดาพี่น้องคนที่รอดชีวิตได้เนี่ยก็จะมีแค่อุซุยกับน้องชายของอุซุยที่อายุน้อยกว่าอุซุย2ปีนะครับ น้องชายของอุซุยนั้นมีความคิดมีทัศนคติที่เหมือนพ่อของเขาเป๊ะเลยครับไม่ว่าจะเป็นทั้งความคิดทั้งคำพูดครับโดยแนวคิดนี้ก็คือเหล่าลูกน้องเนี่ยเปรียบเสมือนแค่หมากเท่านั้นครับส่วนเมียหรือภรรยาเนี่ยก็จะมีหน้าที่แค่ทำการคลอดลูกเท่านั้นครับหลังจากคลอดลูกเสร็จเนี่ยเมียหรือภรรยาเนี่ยครับจะตายไปก็ไม่สำคัญอะไรแล้วครับเรียกว่าเป็นความคิดที่แข็งกระด้างไร้ซึ่งความรู้สึกเหมือนกับเครื่องจักรไม่มีผิดครับอุซุยรู้ตัวอีกทีเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่อยากจะเป็นคนแบบนี้ครับเขาก็เลยหันหลังให้กับวงการนินจาครับหลังจากที่ออกจากกลุ่มแล้วครับเขาและภรรยาของเขาเนี่ยก็ได้มาพบเจอกับท่านคางายะครับท่านคางายะนี่ก็มีความรู้สึกเห็นอกเห็นใจอุซุยนะครับเพราะอุซุยเนี่ยก็ผ่านเส้นทางที่มันหนักหนาสาหัสในชีวิตมามากพอแล้วครับอุซุยได้เข้ามาอยู่ในกลุ่มพิฆาตอสูรครับไต่เต้าอันดับขึ้นมาจนได้กลายเป็นเสาหลักเสียงครับในช่วงที่เขามาอยู่กลุ่มพิฆาตอสูรพร้อมกับภรรยาของเขาครับคือโดยปกตินะครับนินจานั้นก็จะถูกสั่งสอนมาว่าไม่ให้กลัวความตายครับนินจานั้นก็จะไม่เคยกลัวความตายอยู่แล้วนะครับเป็นสิ่งที่ปลูกฝังกันมาในเหล่าบรรดานินจาครับโดยเฉพาะนินจาผู้หญิงครับนินจาผู้หญิงนั้นอ่อนแอกว่านินจาผู้ชายครับเพราะนั้นครับนินจาผู้หญิงนั้นครับเวลาที่ต่อสู้ปฏิบัติหน้าที่ครับมีการเสี่ยงชีวิตและมีโอกาสตายมากกว่าปกติอยู่แล้วครับแต่พออุซุยเข้ามาอยู่กลุ่มพิฆาตอสูรเนี่ยเขาก็ได้มีการปลูกฝังแนวคิดใหม่ให้กับภรรยาทั้ง3คนของเขาครับว่าก่อนอื่นเลยครับชีวิตของตัวเองนั้นสำคัญที่สุดครับไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ครับให้คิดถึงชีวิตของตัวเองไว้ก่อนครับเขาได้มีการแบ่งลำดับความสำคัญครับว่าลำดับสำคัญอย่างแรกเลยครับคือชีวิตของตัวพวกเธอเองนั่นเองครับลำดับความสำคัญรองลงมาครับก็คือชีวิตของเหล่าผู้คนที่จะต้องช่วยเหลือครับแล้วก็ลำดับอย่างที่3ครับคือชีวิตของอุซุยเองครับตราบใดที่ยังอยู่ในกลุ่มพิฆาตอสูรนี้ครับชีวิตของคนทั่วไปนั้นสำคัญอย่างยิ่งยวดครับจำเป็นจะต้องปกป้องชีวิตพวกเขาเหล่านั้นครับในอีกมุมหนึ่งครับอุซุยก็อธิบายครับว่าชีวิตของภรรยาของเขาทั้ง3คนนะครับมันสำคัญต่ออุซุยอย่างมากครับเพราะฉะนั้นครับภรรยาของเขาเนี่ยห้ามตายครับ ห้ามตายแล้วก็ต้องหาทางเอาชีวิตรอดในยามวิกฤตแล้วก็กลับมาหาอุซุยให้ได้นะครับก็เรียกว่าพอมาอยู่กลุ่มพิฆาตอสูรนะครับแนวคิดอะไรมันก็เปลี่ยนไปนะครับตอนที่อุซุยเป็นเสาหลักเสียงนะครับเขาเป็นเสาหลักเสียงก่อนที่ซาเนมิเนี่ยจะได้กลายเป็นเสาหลักวายุซะด้วยครับและในช่วงเวลานั้นครับคานาเอะโคโจเนี่ยครับก็ยังเป็นสมาชิกของกลุ่มพิฆาตอสูรอยู่เลยนะ ยังไม่ได้โดนโดมะฆ่าตายนะอุซุยนั้นมีบทบาทอีกทีหนึ่งครับในตอนที่ทันจิโร่เนี่ยถูกส่งตัวมาที่ฐานบัญชาการของกลุ่มพิฆาตอสูรครับตอนนั้นเนี่ยอุซุยก็มีบทบาทเนี่ยนิดนึงนะผมคือตอนนั้นนะครับทันจิโร่คือทำอะไรที่มันเป็นข้อต้องห้ามของกลุ่มมากๆครับคือทันจิโร่เนี่ยปกป้องอสูรนั่นเองครับแล้วอสูรตัวนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับเป็นน้องสาวเขาเองนะ ปกป้องอสูรเนซึโกะครับอุซุยที่มีบทบาทในตอนนั้นครับก็รู้สึกครับว่าการที่ทันจิโร่ปกป้องอสูรเนี่ยมันก็ไม่เห็นจะต้องมีอะไรมาต้องสอบสวนแล้วล่ะครับเพราะว่ามันผิดเห็นผิดเต็มๆนะครับอุซุยจะสงเคราะห์ให้ครับด้วยการตัดคอให้มันโดดเด่นสะดุดตาครับจะตัดคอแบบงามๆให้เลยครับเอาให้เลือดของทันจิโร่เนี่ยพุ่งเป็นน้ำพุโดดเด่นกว่าใครเอาให้มันเด่นสุดๆอะไรประมาณนั้นเลยนะ ก็ยังคงความโดดเด่นอยู่ดีนะจะฆ่าคนยังจะเอาให้เด่นอีกเลยนะแต่ในภายหลังครับก็มีการอธิบายครับว่าเนซึโกะเนี่ยจะเป็นอสูรที่ไม่กินคนครับถ้าเกิดว่าเนซึโกะกินคนเนี่ยทันจิโร่จะคว้านท้องกิยูจะคว้านท้องซากอนจิจะคว้านท้องเพื่อเป็นการไถ่โทษครับคือค้ำประกันกันเต็มที่นะแถมท่านคากายะเองก็ยังสนับสนุนกับแนวคิดนี้ครับให้ทันจิโร่เนี่ยปกป้องเนซึโกะอะไรต่อไปได้ครับสุดท้ายแล้วครับพวกเสาหลักนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้เห็นด้วยหรอกนะก็ต้องจำยอมอะไรกันไปครับในภาครถไฟแห่งนิรันดร์อุซุยเทนเงนนั้นไม่ได้มีบทบาทในการต่อสู้แต่อย่างใดครับแต่ว่าเขามีบทในตอนท้ายครับคือพอเรนโงคุเคียวจูโร่ตายไปครับก็มีการนะครับบินมาส่งข้อความบินมาแจ้งข่าวเองครับว่าเคียวจูโร่นี่คือตายไปแล้วครับเขาเองก็รู้สึกตกใจนะครับที่คนเก่งและแข็งแกร่งมากๆอย่างเคียวจูโร่ครับได้ตายไปแล้วในการต่อสู้กับอสูรข้างขึ้นครับและแล้วก็มาถึงภาคย่านเลิงลมครับซึ่งเป็นภาคที่อุซุยเทนเงนนั้นเนี่ยนับว่าเป็นตัวเอกคนหนึ่งเลยครับเขามาที่คฤหาสน์ผีเสื้อครับแล้วก็จะเอาเด็กจากคฤหาสน์ผีเสื้อนะครับผมไปปฏิบัติภารกิจครับแล้วก็คือแบกกันไปซะดื้อๆเลยครับไม่ได้ถามความสมัครใจแต่อย่างใดนะครับตอนนั้นครับพวกทันจิโร่เซนอิสึแล้วก็อิโนสุเกะครับมาเห็นเหตุการณ์ครั้งนั้นครับพวกเขาก็เลยมีพูดคุยแลกเปลี่ยนกันครับว่าให้เอาตัวพวกเขาไปปฏิบัติภารกิจหน้าที่แทนเด็กผู้หญิงครับอุซุยก็เลยโอเคยอมตกลงตามเงื่อนไขนี้ครับโดยภารกิจครั้งนี้ครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยอุซุยได้ทำการส่งภรรยาของเขาทั้ง3คนไปที่ย่านเลิงลมครับเพื่อทำการสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับอสูรนะครับแล้วก็กลายเป็นว่าภรรยาของเขาทั้ง3คนเนี่ยคือไม่ได้ติดต่อมาเลยครับก็น่าจะเกิดเหตุร้ายนะครับอุซุยนั้นอยากจะได้ผู้หญิงครับเพื่อไปทำการแทรกซึมแทรกแซงครับจะได้สืบข่าวภรรยาของเขาทั้ง3คนครับว่าเป็นตายร้ายดีอะไรยังไงนะครับเบื้องต้นครับก็เลยให้ทั้งเจ้าทันจิโร่เซนอิสึแล้วก็อิโนสุเกะเนี่ยปลอมตัวเป็นผู้หญิงครับเข้าไปยังสถานที่ที่มันน่าสงสัยทั้ง3สถานที่ครับพอส่งพวกเด็กๆ3คนเข้าไปแทรกแซงภายในแล้วเนี่ยอุซุยก็ทำการดูลาดเลาแล้วก็สังเกตการอยู่ภายนอกครับแต่ต้องบอกว่าอสูรที่อยู่ในย่านเลิงลมนี่ครับเก็บตัวอย่างมิดชิดแล้วก็ปกปิดตัวเองอย่างดีมากครับอุซุยก็เริ่มสงสัยแล้วครับว่าการที่อสูรนั้นมีความรอบคอบถึงขนาดนี้เนี่ยอาจจะเป็นอสูรข้างขึ้นก็เป็นได้ครับแล้วก็แน่นอนตามนั้นจริงๆครับเพราะอสูรที่แฝงตัวอยู่ในย่านเลิงลมเนี่ยครับเป็นอสูรข้างขึ้นในลำดับที่6ครับโดยอสูรตัวนี้เนี่ยก็จะมีชื่อว่าดาคิครับอุซุยก็ได้ช่วยภรรยาของเขาทั้ง3คนให้ปลอดภัยได้ครับเกือบที่จะโดนอสูรฆ่านะ โดนอสูรจับไปครับเกือบจะได้กลายเป็นอาหารของอสูรข้างขึ้นซะแล้วครับดีนะที่อุซุยมาช่วยไว้ทันครับก็มีการต่อสู้ยื้อยุดฉุดกระชากครับคือเบื้องต้นเนี่ยครับดาคิเนี่ยได้มีการเผชิญหน้าต่อสู้กับทันจิโร่อะไรก่อนไงครับส่วนทางด้านอุซุยเนี่ยไปช่วยเหลือภรรยาก่อนครับแล้วก็ตามมาสมทบกับทันจิโร่ทีหลังครับอุซุยพอมาเจอกับดาคิครับอุซุยครับพื้นฐานเดิมเนี่ยคือเป็นนินจาครับเขามีความรวดเร็ว มากๆครับเขาโจมตีแล้วก็ฟันคอดาคิโดยที่ดาคิเองนะครับไม่รู้ตัวเลยครับพอรู้ตัวอีกทีคือหัวหลุดออกจากคอแล้วครับเร็วขนาดไหนคิดดูแล้วกันครับเร็วจนอสูรข้างขึ้นไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะเร็วเกินนะแต่ว่าการปราบอสูรข้างขึ้นนี่ต้องบอกว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วก็เรื่องหมูนะครับจะไปตัดคอแบบนี้มันก็ไม่ใช่ว่าตายง่ายๆครับเพราะว่าอสูรข้างขึ้นในระดับที่6นะครับไม่ได้มีแค่ตัวเดียวครับจะเป็นอสูรพี่น้องครับคนน้องเนี่ยมีชื่อว่าดาคิครับส่วนคนพี่ครับมีชื่อว่ากิวทาโร่ครับวิธีที่จะฆ่าอสูรคู่นี้ครับคือต้องทำการตัดคอทั้งคู่ไปพร้อมๆกันครับแต่ก็เป็นเรื่องยากนะการที่จะตัดคออสูรข้างขึ้นพร้อมกัน2ตัวในเวลาใกล้เคียงกันเนี่ยโอ้นะครับทำได้ยากเหลือเกินนะครับแต่พวกเขานั้นก็ถือว่าช่วยกันต่อสู้ได้ดีครับอุซุยก็เข้าร่วมสู้ครับทันจิโร่อิโนสึเกะเซนอิสุครับก็ต่อสู้โชว์กลยุทธ์โชว์กระบวนท่าอะไรกันได้อย่างเต็มที่ครับแถมยังมีภรรยาทั้ง3คนของอุซุยครับที่ใช้ความสามารถด้านการเป็นนินจาครับคอย support อะไรอีกด้วยครับอุซุยต่อสู้กับกิวทาโร่นี่ก็หนักหนาสาหัสนะครับจริงๆแล้วเสาหลักคนหนึ่งต่อสู้กับอสูรข้างขึ้นมันยากลำบากมากๆอยู่แล้วนะโดนทั้งพิษของกิวทาโร่เข้าไปแพร่กระจายไปทั่วตัวครับแต่คือด้วยความเป็นนินจาเหมือนกันนะพิษร้ายแรงที่ควรจะทำให้เขาถึงขั้นตายได้ในระยะเวลาอันรวดเร็วครับอุซุยก็พอที่จะทนได้แล้วก็ต่อสู้ยื้อยุดฉุดกระชากอะไรไปได้อย่างนานครับการต่อสู้ที่ดุเดือดครั้งนี้ครับทำให้อุซุยเนี่ยต้องเสียแขนซ้ายกับตาซ้ายไปด้วยครับในตอนท้ายของภาคย่านเริงรมย์นะครับอุซุยร่วมมือกับทันจิโร่จนสามารถตัดคอกิวทาโร่ได้ครับส่วนอิโนสึเกะกับเซสึครับก็ร่วมมือกันและสามารถตัดคอดาคิตัวน้องได้ครับก็สามารถที่จะปราบอสูรข้างขึ้นลำดับที่6ได้นั่นเองครับหลังจากที่ปราบอสูรข้างขึ้นได้แล้วเนี่ยก็มีโอบาไนนะครับปรากฏตัวขึ้นมาด้วยครับแต่มาช้าซะเหลือเกินนะคนอื่นเขาสู้กันเสร็จหมดแล้วนะ อุซุยที่เสียทั้งตาและเสียมือไปอีกข้างนึงครับเขาบอกครับว่าสภาพนี้เนี่ยเขาคงไม่สามารถที่จะต่อสู้ได้ครับเขาคงต้องถอนตัวออกจากกลุ่มแล้วครับเขาคิดว่ามันก็สมเหตุสมผลแล้วนะครับเขาคงต่อสู้ไม่ไหวครับแล้วก็ท่านคากายะเองครับก็คงจะไม่ได้ว่าอะไรเขาถ้าเขาจะถอนตัวครับแต่เบื้องต้นเนี่ยในตอนนั้นโอบาไนไม่ได้เห็นด้วยครับเพราะโอบาไนก็รู้สึกว่าอุซุยถึงมึงจะพิการนะแต่มันก็เป็นเสาหลักไงเอามาเป็นกำลังรบนะดีแล้วนะครับต่อสู้ทั้งที่พิการอย่างนั้นแหละยังดูอุ่นใจกว่าครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เสาหลักเพลิงก็เพิ่งจะตายไปครับส่วนพวกเด็กรุ่นใหม่ๆครับฝีมือก็ไม่เห็นจะมีใครเข้าหูเข้าตานะครับถ้าอุซุยถอนตัวไปเนี่ยกลายเป็นว่าตำแหน่งของเสาหลักมันว่างอีกนะครับมันไม่มีใครที่จะมาแทนที่เสาหลักได้ครับโอบาไนบอกให้อุซุยมึงสู้ต่อมึงสู้จนกว่าจะตายไปเลยดีแล้วนะ โอบาไดนี่แม่งก็ใจร้ายเกินนะแต่อุซุยที่ได้ร่วมต่อสู้กับทันจิโร่อิโนสึเกะแล้วก็เซอิสึครับเขาบอกให้โอบาไนเนี่ยวางใจสบายใจได้เลยครับเพราะว่ามีเราเด็กๆนะครับที่ได้ร่วมต่อสู้กับเขาครั้งนี้ครับต่อสู้ได้อย่างดีมากฝีมือดีมากครับแล้วจากการต่อสู้กับอสูรข้างขึ้นครั้งนี้ครับเด็กๆพวกนี้เนี่ยยังรอดอยู่ยังไม่ตายนะครับโอ้ซึ่งต้องบอกว่าเจ๋งพอตัวครับกับการเผชิญหน้ากับอสูรข้างขึ้นและยังรอดอยู่ได้เนี่ยนะอุซุยก็ได้เกษียณไปในท้ายที่สุดครับแต่ถึงจะบอกว่าเกษียณนะครับอุซุยนั้นก็ยังคงคอยให้ความช่วยเหลือกับกลุ่มพิฆาตอสูรนี้อยู่ดีครับจะมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่อสูรเนี่ยครับไม่ได้มีการปรากฏตัวออกมาเลยครับทำให้กลุ่มพิฆาตอสูรนั้นสามารถที่จะจัดการเวลาได้นะครับก็คือไปลาดตระเวนเฉพาะตอนกลางคืนแทนครับส่วนตอนกลางวันเนี่ยก็สามารถที่จะมีเวลาในการฝึกฝนความแข็งแกร่งอะไรเพิ่มเติมครับก็เลยมีการจัดการฝึกพิเศษขึ้นมาครับให้พวกเราเด็กๆรุ่นใหม่ครับมาทำการฝึกกับเสาหลักครับโดยเสาหลักแต่ละคนนั้นเนี่ยก็จะมีสไตล์การฝึกที่แตกต่างกันไปเพิ่มความแข็งแกร่งในแต่ละรูปแบบครับอุซุยที่เป็นอดีตเสาหลักครับก็ได้รับหน้าที่ให้มาฝึกฝนพวกเหล่าเด็กๆนี้เหมือนกันครับโดยอุซุยนั้นเนี่ยจะรับผิดชอบในการพัฒนาความแข็งแกร่งพื้นฐานของร่างกายครับโดยมีทันจิโร่เนี่ยไปรับการฝึกจากอุซุยด้วยครับทันจิโร่นั้นก็ฝึกกับอุซุยประมาณ10วันนะครับหลังจากนั้นทันจิโร่ก็ผ่านด่านของอุซุยแล้วก็ไปรับการฝึกจากเสาหลักคนต่อๆไปครับและในตอนท้ายของการ์ตูนเรื่องนี้ครับโค้งสุดท้ายของการต่อสู้กับมุซันครับอุซุยถึงแม้ว่าจะเกษียณไปแล้วก็ยังคงรับใช้กลุ่มพิฆาตอสูรอยู่ดีครับผมโอ้เรียกว่าจงรักภักดีครับกับกลุ่มพิฆาตอสูรอย่างมากนะอุซุยนั้นมาทำการอารักขาอุบุยาชิกิคิริยะครับเพราะตอนนั้นเนี่ยคิริยะก็ถือว่าได้กลายเป็นผู้นำของกลุ่มพิฆาตอสูรไปแล้วครับคอยทำการสั่งการบัญชาการแผนการรบไปต่อสู้กับมุซันครับก็จะต้องมีคนอารักขาด้วยครับโดยหนึ่งในนั้นครับก็จะมีเทนเงนนี่แหละครับที่คอยอารักขาคิริยะไว้อยู่ครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวประวัติของอุซุยเทนเงนนั่นเองครับเขาเป็นเสาหลักเสียงครับปราณที่ใช้คือปราณอะไรแน่นอนครับว่าเป็นปราณเสียงนะ โดยปราณเสียงนั้นครับก็จะเป็นปราณที่แตกสายออกมาจากปราณอัศนีอีกทีหนึ่งครับสำหรับปราณเสียงครับอุซุยเนี่ยเคยใช้เราได้เห็นแค่3กระบวนท่าเท่านั้นเองครับถือว่าใช้ไม่เยอะนะครับโดยกระบวนท่าแรกครับเป็นเสียงกัมปนาทครับเป็นการสร้างเสียงกัมปนาทครับเป็นแรงระเบิดที่สามารถเจาะรูพื้นเนี่ยเป็นโพรงได้เลยครับกระบวนท่าที่4นรกกัมปนาทครับเป็นการใช้ดาบหมุนควงทำให้เกิดระเบิดรวมถึงลุกโจมตีไปยังศัตรูด้วยครับมีพลังอานุภาพขนาดที่ว่ากดดันอสูรข้างขึ้นได้ครับและด้วยเสียงระเบิดที่เกิดขึ้นมามากมายเนี่ยทำให้สภาพแวดล้อมโดยรอบนั้นวุ่นวายและหูหนวกไปด้วยครับกระบวนท่าที่5เสียงกรีดกังวานครับสร้างช่องว่างขนาดใหญ่ด้วยการฟันร่วมกับระเบิดตรงหน้าใช้กระบวนท่านี้ตอบโต้การโจมตีของคู่ต่อสู้เป็นวงกว้างครับถ้าพูดถึงเรื่องกระบวนท่านะครับอาจจะใช้ออกมาไม่เยอะครับแต่คือในการต่อสู้เรื่องการฟันใช้อาวุธดาบฟันชงเชงชงเชงคือมันมีเรื่อยๆอยู่แล้วไง แต่คือการใช้กระบวนท่าที่จะมีเอฟเฟกต์นะครับมีการโจมตีที่มันรุนแรงเนี่ยอุซุยเนี่ยยังถือว่าโชว์ของไม่มากครับถ้าเกิดว่าใครอยากดูฉากต่อสู้แบบมันๆเนี่ยก็รอดูในอนิเมะซีซั่น2แล้วกันนะครับก็จะเป็นในส่วนของภาคย่านเริงรมย์นะเอาละครับมาถึงช่วงท้ายนี้กันแล้วครับผมเป็นไงบ้างครับกับเรื่องราวของอุซุยเทนเงนครับเสาหลักเสียงคนนี้ครับจริงๆแล้วหน้าตามันหล่อนะเพียงแต่ว่ามันชอบแต่งตัวแต่งหน้าตาประหลาดๆนะ หน้าเดิมๆมันคือมันหล่อมากนะก็ไม่ได้รู้สึกแปลกใจเท่าไหร่นะที่มีภรรยาถึง3คนนะ <laughs> คงหลงเสน่ห์อุซุยอะไรกันน่าดูนะครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูเสร็จแล้วนะครับชอบถูกใจครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยครับและเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับกับผมโปรดKOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ